คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ให้วันเดือนปีเกิดหมอดูก็อย่างที่นักเรียนตอบครูมาน่ะว่าถูกต้องแล้วคือบางคนน่ะเขากลัวว่า เออเขากลัวว่าจะเอาไปทำของเขากลัวว่าหมอดูอ่ะพอได้ดวง ได้ดวงลูกได้ดวงของเขาไปแล้วเนี่ยจะเอาไปทำของแต่ในความเป็นจริงแล้วนะ ต้องบอกว่าในการทำของเนี่ยบางครั้งอ่ะมันไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้ก็ยังสามารถทำของได้นะอันนี้เราพูดถึงในทฤษฎีขอโทษค่ะเท้ากระแทกกล้อง เอ่อเราพูดถึงในทฤษฎี ในแง่ตรงที่แบบว่าเอ่อ ถ้า หมอดูหรือคนทำของที่เขาเก่งๆอย่างเงี้ย เขาไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นต้องต้องมีวันเดือนปีเกิดนะเขาก็ทำของได้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะทีนี้เรามาดูในดวงกันนะคะอย่างดวงเนี้ยเขาไม่ให้วันเดือนปีเกิดมาเลยถามว่าเราดูได้ไหมแต่เขาก็อยากดูดวงเขาอยากดูดวงเรื่องความรักคือดังนั้นเนี่ย การดูดวง เอ่อการดูดวงเนี่ย เปิดด้วยไพ่ยิปซีอ่ะคือ การดูดวงแบบที่ไม่ใช้วันเดือนปีเกิดมันก็จะมีโง่เฮง เอ่อไพ่ยิปซีแล้วก็ลายมือ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เนาะไม่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าสามารถดูดวงได้ดังนั้นในกรณีของเจ้าชะตาคนนี้นะก็ต้องบอกว่าเปิดไพ่นะคะตำแหน่งที่หนึ่ง สองดาบตำแหน่งที่สองเดอะฟูสาม เก้าไม้สี่ หนึ่งถ้วยห้า ห้า ห้าถ้วยหก หนึ่งเหรียญเจ็ด แปด เก้า สิบพระสังฆราชเดชแปดดาบหัวกลับและไพ่มหัดเล็กไม้เราไม่ทราบ เราไม่ทราบวันเดือนปีเกิดเขาเลยเราก็ยังดูได้และคือข้อดีก็คือเราก็บอกว่าถ้าไม่ให้อะไรมาเลยเนี่ยมันมันเขาถามดูได้ไหมบอกดูได้แต่ว่า ก็ต้องถามเลยว่าเจาะจงว่ามาดูเรื่องอะไรคือเขาก็ถามบอกว่าแล้วถ้าเกิดไม่เจาะจงเลยหมอดูดูได้ไหมก็ดูได้ถ้าเกิดหมอดูแบบเขาเรียกว่าเออทราบทราบความหมายไพ่อย่างเงี้ยก็ดูได้ดังนั้นในกรณีนี้เขาบอกว่า ต้องการ ต้องการต้องการดูในเรื่องความรักต้องการดูในเรื่องความรักเราก็อ่านไพ่เลยใช่ไหมคะอันดับแรก นักเรียน ก็ต้องรู้ความหมายไพ่ใช่ไหมคะทีนี้ในการเรียนอย่างที่บอกไปว่าครูจะให้ความหมายไพ่ เวลาการเรียนครูจะให้ความหมายไพ่ในช่วงของการอ่านเลยซึ่งก็จะทำให้นักเรียนจำความหมายไพ่ได้ดีขึ้นในกรณีเจ้าชะตาคนนี้นะคะตำแหน่งที่หนึ่ง ไม่ไม่ใช่พูดผิดตำแหน่งที่สี่เราอ่านอดีตเขาก่อนตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้าใช่ไหมคะตำแหน่งที่สี่ได้ไพ่หนึ่งถ้วยตำแหน่งที่ห้าได้ไพ่ห้าถ้วย หนึ่งถ้วยกับห้าถ้วยมีความหมายว่าอย่างไรตำแหน่งที่หนึ่งนะคะพูดผิดครูจะตำแหน่งที่หนึ่งทำไมเนี่ยตำแหน่งที่ห้าอาจจะเป็นเพราะเห็นมันเป็นเลขหนึ่งมันก็เลยตำแหน่งที่หนึ่งอยู่นั่นนะต้องบอกว่าตำแหน่งที่ห้าได้ไพ่ ห้าถ้วย และตำแหน่งที่สี่ได้ไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมีความหมายว่าอย่างไรในเรื่องความรักนะเราเอาเรื่องความรักอย่างเดียวเลย หนึ่งถ้วยมีความหมายในลักษณะตรงที่ว่าความรักเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็เรียกง่ายๆมันเหมือนกับว่าใครใครโสดอยู่ใช่ไหมคะก็หมายถึงว่า ก็รู้สึกว่าไปชอบใครเขาสักคนหนึ่งทีนี้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มันจะมีความหมายอยู่อย่างหนึ่งซึ่งก็ทำให้คนเข้าใจผิดหนึ่งถ้วยมันแปลว่ารักครั้งใหม่หรือเออเขาเรียกว่ามีความรักครั้งใหม่หลงรักครั้งใหม่ทีนี้คนน่ะจะเข้าใจว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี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 ในเรื่องความรักใช่ไหมคะดังนั้นน่ะหลายคนก็จะเข้าใจว่าเป็นไงคะ มีความรักครั้งใหม่แล้วสมหวังอย่างแน่นอนแล้วสมหวังอย่างแน่นอนคือหมายถึงว่าหลายๆคนคิดแบบนั้นนะแต่ทีนี้พอดูดวง ดูดวงให้ลูกค้าอันนี้ได้มาจากประสบการณ์ตัวเองครูจะเน้นย้ำไว้เลยนะคะนักเรียนเวลาดูไพ่กับครูน่ะเอ่อเรียนไพ่กับครูนักเรียนไม่ต้องคิดว่ารอให้เก่งก่อนแล้วค่อยหัดดูดวงหรือนักเรียนคิดว่าแบบเฮ้ยแบบอ่านไพ่ไม่ได้รอให้ตัวเองเข้าใจดีก่อนแล้วค่อยตอบไม่ได้นะเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เป็นคือดังนั้นเรียนกับครูนักเรียนไม่ต้องสนใจว่าตัวเองจะแบบอ่านไพ่แล้วหน้าแตกอ่านไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องคิดนะคะ เอาเคสมาลงอ่าน อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่เป็นไรขอให้นักเรียนอ่านมาเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เคสที่เป็นเคสที่นักเรียนนำมาเรียนเนี่ย นักเรียนหัดอ่านมาแล้วจะอ่านผิดหรืออ่านถูกก็แล้วแต่พอครูอ่านไพ่แล้วทำการเฉลยให้ด้วยความตรงที่ว่ามันเป็นเคสที่นักเรียนนำมาเองอ่ะนักเรียนก็จะจำได้ดีขึ้นนักเรียนก็จะจำได้ว่าเออนะเคสนี้เราอ่านผิดหน้าแตกอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนักเรียนก็จะจำเคสได้ซึ่งของครูเองเนี่ยครูก็หน้าแตกมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะถึงทำให้อ่านอ่านอ่านไพ่ได้ดีขึ้นแล้วก็สอนนักเรียนได้นะคะอย่างไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย สมัยก่อนไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่มีเกิดความรักครั้งใหม่แปลไปในเรื่องเกี่ยวความสดชื่นอะไรก็ได้ทีนี้ในตำราต่างตำราต่างประเทศหรือตำราไทยเนี่ยหมอดูแต่ละคนเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่ไม่เหมือนกันใช่ไหม เขาก็ไอ้นี่มาทีนี้พอครูอ่านไพ่ไปเสร็จอ่าจำได้เลยสมัยนู้นเลยนะสมัยตอนแบบ ละอ่อนเลยเพิ่งหัดเข้าวงการก็สอนเออไม่ใช่ก็อ่านไพ่อ๋อมีรักครั้งใหม่ทีนี้คือรักครั้งใหม่ก็บอกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะพี่ก็น่าจะสมหวังนะคือแบบหมายถึงเราอ่านแล้วเราก็เราก็คิดแบบนั้นนะนะเราก็บอกว่าอืมมันก็น่าจะ ก็น่าจะสมหวังมันก็น่าจะไปได้ดี ปรากฏแห้วค่ะแห้วทีนี้พอแห้วแล้วครูก็เป็นอะไรอะก็บอกพี่แห้วอะครูก็แบบหน้าแตกเลยเนาะครูก็แบบทำไมมันแห้วนะ ทีนี้พอดูอีกเคสนึงครูก็เลยบอกลูกค้าไปว่า ไพ่มันได้หนึ่งถ้วยนะ คือดังนั้นเนี่ย ลูกค้าที่ ดูดวงไปเนี่ยเขาไม่สมหวังในความรักนะถ้าอย่างนั้น พี่จะขอทายเธอก่อนครูก็บอกลูกค้าตรงๆอ่ะพี่จะขอทายเธอก่อนนะว่า เธออาจจะพบรักแต่พี่ไม่ยืนยันเรื่องความสมหวังนะลูกค้าก็บอกอ้าว ก็บอกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ว่าพอในกาลเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ ก็เจอตำราต่างประเทศเล่มหนึ่งเอ่อก็ เขาก็ไม่ได้บอกว่าสมหวังหรือไม่สมหวังแต่เราอ่านแล้วเราเรามานั่งตีความหมายของเขาแล้วเราก็เลยทราบว่าอ๋ออย่างนี้คือมันไม่สมหวังนี่เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าความรักเนี่ย ความรักหนึ่งหนึ่งเมื่อปรากฏว่าคุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยตำราเขาว่างั้นนะเมื่อปรากฏว่าคุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยหมายความว่าในเรื่องเกี่ยวกับการพบรักนั้นน่ะ คุณจะพบรักและความรักนั้นน่ะ มีความสดชื่นเหมือนกับน้ำค้างบนดอกไม้หรือบนยอดหญ้าเมื่อยามเช้า คืออ่านแบบนี้ฟึบเดียวอ่ะเราก็ต้องเป็นไงฮะสดชื่นสมหวัง แต่เอ๊ะทำไมมันไม่สมหวังล่ะ เราก็ต้องมาตีความหมายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ น้ำค้างบนยอดหญ้าน้ำค้างบนดอกไม้ ถามว่ามัน ระเหิด มันระเหยมันแห้งลงไปได้ไหมคะมันก็แห้งลงไปได้แล้วพอตอนเช้ามันมีน้ำค้างหยดมาใหม่เป็นยังไงคะ เราก็สดชื่นอีกเปรียบเหมือนไพ่หนึ่งถ้วยล่ะค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะมันเป็นการบ่งบอกตรงที่ว่าเราจะพบรักนะคะแต่ความรักเนี่ยมันเป็นยังไงอะ สภาพมันอะ พอดีไปสักพักหนึ่งแล้วสักพักมันก็จางไปแล้วสักพักมันก็ดีใหม่ดังนั้นมันอยู่ในสภาพหนึ่งถ้วยมันก็นับหนึ่งอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็คือเวลาดูดวงเวลาอ่านไพ่สอนอ่านไพ่เนี่ยครูก็จะบอกในเรื่องความรักของทุกคนว่ามันเป็นแบบนี้นะคะมันเข้าสู่โหมดนับหนึ่งใหม่ตลอดเวลาดังนั้นในกรณีนี้โดยตัวหนึ่งถ้วยเนี่ยจริงๆมันก็บอกแล้วเจ้าชะตาเป็นไงคะพบรักใหม่ไพ่ถัดมาเป็นไพ่ห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วยแปลว่าอะไรคะไพ่ห้าถ้วยเรามาดูในตัวหน้าไพ่นะ นักเรียนเห็นไหม มันจะอยู่ตรงกลางมันเป็นตัวของคนคนหนึ่งนะคะอยู่ตรงกลางระหว่างถ้วยที่ล้มแล้วก็ถ้วยที่ตั้งถ้วยที่ล้มก็แปลว่าอะไรคะหมายถึงรักมันจบไปแล้วอะแล้วสองถ้วยที่อยู่ข้างหลังคืออะไรคะก็อาจจะเป็นรักใหม่ที่เข้ามามันอาจแปลได้ในลักษณะตรงที่ว่าอยู่ตรงกลางระหว่างรักเก่าแล้วก็รักใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะคือไพ่ชุด Rider Waite เอ่อไพ่ชุด Rider Waite นะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีในแง่ตรงที่เขาเรียกว่าเขาทำภาพสัญลักษณ์เนี่ยให้เราอ่านได้ทั้งในแบบของ Oracle ก็คือการวางไพ่การอ่านไพ่จากรูปภาพ แล้วก็เราสามารถอ่านได้เป็นในลักษณะตรงที่ถ้าเรารู้ดาวราศีธาตุในนี้เราก็สามารถอ่านเชิงลึกได้อีกนะคะ ซึ่งคนที่เรียนในขั้นกลางกับครูเนี่ยก็จะได้ก็จะทราบความหมายในการอ่านแบบขั้นกลางแหละ เป็นเพราะว่าครูก็จะให้ดาวราศีธาตุลงไปในในในเซตเนี้ย ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราเรียนการอ่านของขั้น basic ใช่ไหมครูก็จะบอกก่อนเลยว่าความหมายของมันก็คือว่าก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ หรือถ้าไม่มีอะไรเลยก็แบบเหมือนกับอยู่ตรงกลาง ระหว่างคนที่เคยรู้จักแล้วกับคนที่ไม่เคยรู้จัก ก็สามารถเลือกในเรื่องความรักได้นะคะ เอาเป็นว่ากำลังตัดสินใจเลือกในเรื่องของความรักนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราได้ไพ่ห้าถ้วยเกิดขึ้นในดวงนะคะ